หลังจากที่รถถังโดนกระแสดราม่าด้านลบๆว่าเจอแต่นักมวยอ่อนๆแก่ๆไม่เจอของแข็งสักทีล่าสุดเจ้าตัวก็เริ่มซ้อมทำร่างกายพร้อมจะพิสูจน์ตัวให้แฟนมวยได้เห็นโดยสิ่งที่หลายๆคนเห็นและสังเกตคือในช่วงนี้รถถังแกมักจะโพสต์ตัดพ้ออยู่บ่อยๆนะครับและล่าสุดในเพจของวันที่ปล่อยภาพกับการเมืองบ้านเรากลับไม่มีรถถังอยู่ในนั้นเลยในขณะที่เจ้ากันที่กำลังเจ็บน่าจะพักยาวอีกเป็นปียังมีรูปติดมาเลยครับทำให้พี่ๆหลายๆท่านตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสัญญาไฟล่าสุดก็ย้อนกลับไปเกือบจะครบปีแล้วนะครับเราก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปว่ารถถังเนี่ยจะมีไฟชกอีกทีเมื่อไหร่บางคนถึงขั้นบอกว่ารถถังเนี่ยแกจะหนีวันแล้วไปชก เอ็ม เอ็ม เอ แล้วเนื่องจากรถถังเองก็มีชื่อเสียงทางฝั่งอเมริกาอยู่มากแต่บอสชาตรีไม่น่ายอมง่ายๆนะครับระดับมวยแม่เหล็กอย่างรถถังยังไงก็ขอให้มีไฟชกไวๆทุกคนรอดูอยู่แน่นอนครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้แอดมินขอวอนมือน้อยๆของพี่ๆแฟนมวยช่วยกันกดไลค์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารกีฬามวยได้ที่พักยกสองสี่ครบจบทุกความมันพักยกสองสี่ครับ